ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ผมนะครับผม ART com นะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม Soul knight อีกแล้วนะครับห่างหายไปนานทั้งเอ่อเป็นเวลาเก้าวันนะครับผมนะคิดถึงกันไหมเอ่ยนะครับไปในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของส่วนของเอ่อร้านค้าเอ่อร้านค้านะครับเดี๋ยวจะพูดลิ้นพันทำไมนะครับซึ่งบอกเลยว่าร้านค้าถูกอัปเดตมาใหม่บอกเลยว่าสุดมากนะครับเห็นไหมเรื่องของการแพ็คนะครับแล้วในวันนี้มาพูดไปถึงร้านค้าครับพี่ผมก็รู้แล้วว่าร้านค้ามาอัปเดตนานแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรครับในคลิปวิดีโอวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการแจกของฟรีในร้านค้านะครับเป็นการรับของฟรีนะครับทุกๆนะครับทุกๆวันเอ่ออาทิตย์นะครับอันนี้นะครับทุกๆวันอาทิตย์ก็คือหนึ่งอาทิตย์จะรีเอ่อวันจันทร์นะครับประมาณนั้นนะครับผมนะครับว่าของก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมว่าเป็นของแจกฟรีนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมมากๆสำหรับสายฟรีอย่างเราครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปเติมอะไรเลยเพียงแค่เข้า login ทุกๆอาทิตย์เอ่อทุกๆอาทิตย์นะครับประมาณนั้นนะครับทุกๆอาทิตย์นั่นเองก็คือหนึ่งอาทิตย์ก็จะรีทุกๆวันจันทร์นะครับเป็นของที่ค่อนข้างจะสุดมากนะครับเพราะว่าทาง Soulknight ได้รับการแจกของนี้มาก็สบายใจมากขึ้นเห็นไหมเพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายนะครับอุ๊ยรู้สึกว่ามี skill ใหม่ของเจ้าตัวนี้ด้วยนะเป็นรถไฟบ๊อบโอเคอันนี้ผมยังไม่รีวิวแล้วกันนะครับก็คลิปวิดีโอวิดีโอนี้ขอจบเพียงนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาบอกว่าเออร้านค้ามีการแจกของนะครับทุกๆอาทิตย์นะครับก็สามารถที่จะมารับกันได้แล้วของรีตอนไหนครับก็ของก็เหมือนเดิมครับอาทิตย์หนึ่งรีหนึ่งครั้งนะครับผมประมาณนั้นเองนะครับอืมครับประมาณนั้นเองนะครับผมนะครับอุ๊ยแบบมี skin แจกด้วยนะเห็นไหมก็ทุกๆอาทิตย์ในทุกๆวันจันทร์เนี่ยมันจะรีนะครับอืมเราก็มารับทุกๆวันจันทร์นะครับประมาณนั้นนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมนะครับอืม